จ๊ะเอ๋ ก็วันนี้ว่างนิดนึงเนาะก็เลยว่าตื่นขึ้นมาหน้าสดๆ เห็นหน้าใสๆแบบนี้ แล้วก็เลยแอบแบบว่า นึกถึงตอนที่เพื่อนชอบถามอะว่าเออชอบเมื่อก่อนใช้ครีมอะไรหรออะไรอย่างเงี้ยทำไมหน้าแบบดูใสขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้ช่วงสงกรานต์นะน้ำหวานทำงานสงกรานต์ใช่ปะแล้วแบบทั้งดำทั้งหน้าทั้งตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงนี้รู้สึกว่าจะจะเปล่งปลั่งแล้วก็ใสขึ้นเป็นพิเศษ ก็พวกเพื่อนๆพริตตี้น้องๆอะไรเงี้ยชอบถามแบบว่าเออพี่น้ำหวานแบบใช้ครีมอะไรอยู่อะไรเงี้ยก็เลยว่า ว่างก็เลยลองมา Socialcam ให้ดูนิดนึงละกันเนาะนี่ก็น่าสนจ้ะ ก็เดี๋ยวจะแบบว่า ไปแต่งหน้าให้มันดูดีนิดนึงเพื่อความสบายใจของคนดูด้วย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวว่า เออ ก็อย่างนี้ล่าสุดเนี่ยก็จะมีพวกน้องๆพริตตี้มาถามว่าแบบ เพราะว่าน้ำหวานไปอัด เอ่อไปถ่ายสปอตโฆษณาของครีมตัวหนึ่งเนาะจะเป็นสกินเวลดีออกซี่แต่นั้นคือเขาไม่ได้ให้น้ำหวานใช้นะนั่นคือไปไปอัดคือเขาจ้างไปอัดนั่นแหละอืมก็เพราะว่าไป cast แล้วหน้าใสแล้วผ่านจ้าทีนี้ก็เลยมั่นใจยิ่งขึ้นเพราะว่าเพิ่งใช้ครีมตัวใหม่ล่าสุดมาแล้วมันแบบ เฮ้ยรู้สึกการเปลี่ยนแปลงอะปกติไป cast งานพวกนี้ก็ไม่ค่อยได้หรอกเออคือมันต้องมีคนหน้าใสกว่าเราอยู่แล้วอะแต่ครั้งนี้คือแบบฟลุกได้มาก็เลยแบบ ยิ่งแบบว่าเพิ่มความพาวในครีมตัวนี้ไปแล้วก็มีเพื่อนสนิทสนิทสั่งใช้ไปแล้วประมาณสี่ห้าคนใช้ตามอะไรเงี้ยเพื่อนดีบอกต่อไงไม่ต้องมานั่งกักนั่งอะไรอะไรอย่างนี้เออมันก็จะเป็นครีมลาดานะ เคยเห็นกันหรือเปล่า ครีมตัวนี้ บอกไปเลยทีเดียวไม่ต้องถามแล้วทั้งชะนีเก้งกวางผู้ชายผู้หญิงที่ชอบถามแล้วก็ไม่ได้จะขายด้วยนะบอกไว้ก่อนคืออันนี้คือแบบเหมือนแบบมาแนะนำละกัน บอกกันไปใช้ก็ใช้ไม่ใช้ก็เรื่องเธอกินก็กินไม่กินก็ทิ้งไปอะไรแบบนี้ เออเดี๋ยวจะมาแนะนำไอครีมลาดะทั้งหมดสามตัวที่น้ำหวานใช้อยู่ตอนนี้เลย นี่ ไม่ใช่แค่น้ำหวานใช้ด้วยบอกไว้ก่อนแบงก์ก็ใช้ <laughs> ก็ใช้ด้วยกันกันแหละอืมก็ไม่ได้แพงอะไรมากด้วยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาใหม่ อ่ะมาต่อกัน <laughs> แต่งหน้าแล้วจ้าเป็นคนแล้วนะเมื่อกี้เป็นศพอืม ก็ ที่นวลจะมาแนะนำนี่ก็คือจะเป็นครีมที่นวลใช้อยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นครีมของราดะเนาะ อันนี้แบบว่าแอบอัดสองอันเบาๆสวยๆเก๋ๆอืม ตัวราดะเนี่ยมันจะมีตัวบำรุงกลางคืนที่น้ำหวานชอบมากๆเลยอันนี้ มันเหมือนเป็นตัวปรับสภาพผิวหน้าน้ำหวานอะเออจะเป็นตัวลาดะ Intensive White Perfect Cream บายลาดะเนาะครีมบำรุงปรับสภาพผิวขาวใสสูตรเร่งรัดพิเศษตัวนี้ดีมากๆเลยสำหรับใครที่แบบว่า ตอนนี้แบบว่าหน้าแบบว่าหมองมากๆเหมือนช่วงที่ nuwan ช่วงที่ nuwan กลับมาจากเชียงใหม่และที่สำคัญเลยช่วงกลับมาจากเชียงใหม่ปุ๊บสงกรานต์ปุ๊บ nuwan ทำงานแบบต่อเนื่องเลยทำงานถ้าทุกคนเห็นแบบติดตามอินสตาแกรม nuwan จะรู้เลยว่า ทำงานเก้าโมงถึงหกโมงแล้วไปต่อ สามทุ่มถึงตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยรับสองจ็อบอะไรเงี้ยช่วงนี้ต้องเร่งเร่งรัดรีบเก็บเงินนิดนึงเก็บเงินขอผู้ชายแต่งงาน <laughs> หรือเปล่าเออประมาณนั้นก็ ก่อนหน้านี้ก็มีครีมหน้าใสที่ nuwan ใช้อยู่ที่เพื่อนๆชอบถามแล้วที่ nuwan บอกว่าเซตละ สามพันแต่ถ้าสั่งห้าชุดมันสองพันห้าใช่ไหมอันนั้นคือที่ nuwan ใช้มายาวนานมากแหละแต่ว่ามันก็ช่วยไม่ได้จริงๆอ่ะเออช่วงนั้นคือแบบโทรมมากแล้วก็หน้าแบบเน่ามากจริงๆแต่พอมาเจอตัวเนี้ยอืม อันนี้ก็คือเพื่อนพิตตี้เหมือนกันที่แนะนำให้ใช้ตัวระดับ ดีขึ้นจริง work มากแล้วก็ช่วงที่แบบว่าที่เราจะเป็นสิวเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีครีมแต้มสิวอยู่ในเซ็ตด้วยตัวนี้แต่ตัวเนี้ยจะเป็นที่รักของแบงค์เพราะว่าแบงค์จะเป็นคนที่แบบว่าสิวขึ้นเยอะ จะเป็นผู้ชายที่สิวขึ้นเยอะคือน้องหวานใช้ครีมไหนแบงค์ก็ใช้ครีมนั้นตามแล้วก็ ทั้งเซ็ตเนี่ย น้องหวานจะใช้ได้ประมาณ สองเดือนครึ่งเออประมาณเนี้ย แล้วก็ช่วยดูหน้าน้ำหวานก่อนด้วยว่าน้ำหวานใช้ของแพงหรือเปล่าไม่ใช้ของแพงมากเกินไปหรอกเออ ก็ราคาที่คนใช้ได้ไม่แพงเท่าตัวเก่าน้ำหวานด้วยที่น้ำหวานใช้อันนี้จะเป็นตัวเจลแต้มสิว นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้อืม อันนี้ love ของแบงค์มาก สำหรับใครที่เป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยก่อนนอนก็แต้ม แต้มก่อนนอนตื่นเช้ามาก็สิวก็จะรู้สึกยุบขึ้นถ้ามันแบบไม่ใช่สิวที่แบบเป่งมากถ้าเป็นสิวเมนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะรู้สึกดีขึ้นอย่างถ้ามันระบมอะไรอย่างเงี้ยก็จะดีขึ้นเออแต่ว่าบางคนที่เป็นสิวแล้วแบบว่า มันเป็นริ้วรอยอะไรเงี้ยก็จะใช้ตัวครีมเนี้ย Intensive White Perfect Cream คือที่ต้องอ่านเนี่ยเพราะว่าเป็นคนที่ใช้ครีมแล้วก็คือแบบว่าไม่ได้อุ้ยจะต้องมาอ่านเป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างงี้ก็ไม่ใช่นะก็รู้ว่าเป็นดาดะครีมบำรุงกลางคืนนี่ก็คือรู้ละแล้วที่น้องหวานชอบเนี่ยมันจะเป็นตัวปั๊มนี่เห็นปะ ปั๊มออกมาคือถ้าปกติแล้วเนี่ยถ้าครีมที่เราใช้อ่ะ แล้วที่เป็นแบบว่าเปิดฝามาแล้วทาเลยเนี่ยเขาบอกว่าพวกฝุ่นละอองพวกแบบว่าอากาศเข้าไปเนี่ยทำให้ครีมเนี่ยประสิทธิภาพลดลงเออแต่ถ้ามีเป็นแบบ สุญญากาศแบบนี้จะทำให้คุณภาพของครีมเนี่ยใช้ได้นานกว่าปกติโอ้อันนี้คือจะเป็นเนื้อครีมครีมบำรุงกลางคืนนะ เป็นแบบนี้ น้ำหวานชอบกลิ่นมัน หอมดี ก็แต้ม ช่วงแรกๆเนี่ย ชุดแรกน้ำหวานใช้ประมาณใช้สองคนกับแบงค์ประมาณเดือนหน่อยๆ เดือนกับอีกสิบกว่าวัน เพราะว่าเหมือนแบบเร่งรัดให้แบบ ตัวเองขาวใสขึ้นมาก่อนอะไรเงี้ย พอขาวใสปุ๊บ ชุดที่สองน้ำหวานใช้ได้เกือบสองเดือนกว่ากับสามเดือนอะอืมโอเคนะ เพราะว่าไม่ต้องทาเยอะแล้วไงทาบางๆ พอเราใส่แล้วอะนึกออกปะก็ไม่จำเป็นต้องโบกขนาดนั้น หรือว่าถ้าช่วงไหนที่แบบว่าทำงานมาดึกๆ หรือว่าออกแดด outdoor อะไรเงี้ย ก็จะทาพอกไว้แบบเยอะๆเลยกลางคืน อืม ตื่นเช้ามาก็จะแบบหน้าใสแบบเห็นได้ชัดมากอะต้องลองไปใช้ดูอะ ไม่รู้จะโม้ทำไม เออ ก็เพื่อนที่ใช้ครีมกับน้ำหวานก่อนหน้านี้อยู่แล้วที่สั่งกับน้ำหวานตลอดอยู่แล้วไอ้ตัวนั้นน่ะก็เปลี่ยนมามาใช้ตัวนี้ เพราะว่ามันถูกกว่าเยอะ แล้วก็ มันดีกว่าสำหรับคนที่แบบหน้ามีปัญหานะ หน้ามีปัญหาพวกแบบรอยหมองคล้ำ แต่งหน้าเยอะอะไรอย่างเงี้ย เออเนี่ยช่วยได้เนื้อครีมจะเป็นประมาณนี้นะสาวๆ ไม่ซีแบบเขา หอมเขาชอบ ชอบตัวนี้มันอโรมาด้วยอะ รู้สึกว่าทาไปแล้วแบบว่า สบายใจ <laughs> เออถ้าทาไปกลางคืนก็จะเป็นอย่างนี้ขาวๆอืม อันนี้เป็นตัวกลางคืนเนาะ แล้วก็น้ำหวานก็จะมีแบบว่าพอกหน้า พอกหน้าก็ใช้ตัวไหนก็ได้ แต่ว่าถ้าของน้ำหวานคือน้ำหวานจะใช้ของตัว Herbalife ที่น้ำหวานเคยบอกเพื่อนๆอยู่แล้ว ไอตัวมาร์คขาวอะอันนั้นดีจริง เออ ก็จะใช้สลับกัน คือพอกหน้าเสร็จแล้วก็คือต้องใช้ครีมตัวนี้อยู่ดี เออ ของราดานะ อืม นี่เป็นกลางคืน กลางคืนเสร็จปุ๊บ ถ้าใครมีสิวก็แต้มสิว โดยเจลแต้มสิวอันนี้ โอเค แล้วก็ถ้าเป็นกลางวันออกแดดชะนีแต่งหน้าก็ต้องแบบว่ามีกันแดดนิดนึง ก็จะเป็นไอตัวลาดะ Total Clear Spot Serum เออ เป็นของลาดะเหมือนกัน เป็นเซรั่ม อยู่ในตระกูลเลยเนี่ย แบเบอรี่ พวกคนที่เป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยจะช่วยเยอะ แต่ว่า คนน้ำหวานส่วนใหญ่จะไม่ใช่อ่ะ จะไม่ได้เป็นกระอะไรเยอะขนาดนั้น อืม ก็ใช้ได้ดี ตัวนี้ ครีมกลางวัน แต่ถ้าสมมติว่าใครจะไปงาน outdoor อย่างที่ล่าสุดน้ำหวานไปที่พัทยา งาน Thailand Super Series อันนั้นคือแบบว่า โดนแดดหนักมากอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบเพิ่มตัวกันแดดไปด้วยก็ได้กันนี้ก็แล้วแต่นะ แต่ว่านี้ก็คือถือว่าโอเคแล้วระดับหนึ่ง จริงๆถึงแม้ว่าเราออกไปทำงานกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้หน่อยก็ดีนะ เพราะว่าแสงไฟเนี่ย เป็น ยู วี แบบทำร้ายผิวหน้าเราแบบเยอะมาก และยิ่งบางคนที่แบบเปลี่ยนครีมมาเยอะ อย่างก่อนหน้านี้ใช้ครีมพวกแบบครีมผีอะไรเงี้ยไม่มีอย.อันนั้นหน้ายิ่งบอบบางอันตราย เออ เรามาใช้ตัวนี้ดูปรับสภาพผิวแล้วก็ คือถ้าเราหยุดใช้ก็ไม่ดำด้วยนะ เออ เพราะเพื่อนน้ำหวานเนี่ยที่ใช้ตัวเนี้ยมาปีกว่าแล้วก็ เออ ลองหยุดใช้ไปประมาณเดือนหนึ่งอะไรเงี้ย ก็ไม่คล้ำ เออ อันนั้นคือเพื่อนสนิทเลยก็โอเคอะ ใช้ได้เลย อืม ประมาณนี้ก็มีอยู่สามตัว เนาะ ทีนี้ ก่อนที่น้ำหวานจะมารีวิว พูดตรงๆเลยว่าก็คือน้ำหวานไปขอส่วนลดพี่เขา เออ ที่เขาขายครีมเนี่ยให้น้ำหวาน แล้วทีเนี้ย คือด้วยความที่ครีมมันขายได้ด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว พี่เขาก็แบบว่าคือลดได้คือนิดหน่อยอะเนาะน้ำหวาน ก็ต้องสั่งแบบเป็นเซตที่เยอะๆอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้มีใครที่จะมาช่วยน้ำหวานสั่งได้เยอะขนาดนั้นนึกออกปะ พี่เขาก็เลยว่าเอางี้ละกันสำหรับใครที่ใช้ครีมราดาของพี่เขาแล้วดีเนี่ย แล้วรีวิวแบบน้ำหวานนะ แล้วมีคนไลค์ครบ สามพัน ไลค์ แจกฟรีห้าเซต พร้อมส่วนลดให้ชุดละหนึ่งร้อย เออ ฉันก็อยากได้สิ <laughs> เพราะต้องใช้อยู่แล้วใช่ไหม ก็เลยแบบว่า มา มาแนะนำเพื่อนๆด้วย เพื่อนๆที่ชอบถามด้วย อย่าง อย่างเพื่อนสนิทอะไรเงี้ย ก็ใช้ไปเยอะแล้วแหละ แต่ว่าเพื่อนที่แบบไม่ค่อยสนิทอะไรเงี้ย ก็จะมาถาม ไม่ได้กักไม่ได้อะไรนะ แต่ว่าคืออย่างนี้จริงๆ คือใช้ครีมตัวนี้จริงๆ ถามว่าไปใช้ตัวอื่นอะไรยังไง นุ่นอาจจะไม่ค่อยทำอะไรกับผิวหน้าตัวเองมากเท่าไหร่ แต่ว่านานๆทีก็จะแบบสครับหน้า สครับหน้านุ่นก็ใช้ของการนิเย่ สีเหลืองสครับธรรมดา เออ ไปนวดหน้าอะไรไหมก็ไม่เคย อันนี้สืบได้ แต่ถามว่าขัดผิวอะไรเงี้ยทำ อันเนี้ยรู้กันดีๆรู้กันดีอยู่แล้ว ชอบไปสปาไปเปลี่ยนสีผิวอะไรเงี้ย แต่หน้าไม่ค่อย ไม่ค่อยทำเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องผิวหน้าเท่าไหร่ ถ้าจะมีก็คือจะเป็นเรื่องหมองคล้ำ ไอ้ช่วงสงกรานต์แหละ หนักๆเลยที่ทำโซดาสิงแหละ เออ ที่ถึงขั้นต้องพลิกผันเปลี่ยนชีวิต แต่มาใช้ตัวนี้ก็รู้สึกสบายขึ้น เพราะมันสบายกระเป๋าขึ้นนะ มันถูกกว่าอันเดิม ครึ่งๆเลยนะ เออ แล้วก็ใช้ดีกว่าด้วยอะ รู้สึกได้ว่ามันโอเคกว่า แล้วแพ็กเกจมันก็ไฮโซด้วยนะ หรู มันเหมาะกับหน้าน้ำหวานนะ <laughs> เออ เขาแจกฟรี สำหรับคนที่กดไลค์เนี่ย สำหรับใครที่กดไลค์ครบ สามพัน ไลค์ เดี๋ยวเขาจะ random ของคนผู้โชคดี แล้วก็แจกไปเลย ห้าเซต เออ แจกห้าเซต พร้อมกับแจกเจลกับเซรั่ม สามเซตฟรี อืม ถ้ามีคนไลค์ครบ สามพัน เพราะฉะนั้นช่วยแชร์ ช่วยไลค์หน่อยได้ไหม อยากได้เหมือนกันอะ <laughs> ถ้าได้ก็ได้ด้วยกัน โอเคปะ เออ แล้วก็สำหรับใครที่ อยากจะลองใช้ตัวนี้เนี่ย ไปคุยกับพี่เขาเลยได้เลย เดี๋ยวน้ำหวานจะเขียนไว้ใต้ Socialcam นี้ให้ว่าที่ไหนอะไรยังไง สำหรับผู้ชายอะที่มาถามน้ำหวานว่าเออจะใช้ครีมอะไรดีอะไรเงี้ย และที่น้ำหวานบอกตัวเก่าไปนะนั่นมันแพงเนาะอะไรเงี้ย ผู้ชายก็แบบบางทีแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากจะเสียเงินกับตรงนี้เยอะเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็ชุดเนี้ยไม่แพง อืม ถูกกว่ากันครึ่งๆเลย แต่ไม่อยากบอกราคา เพราะว่า ถ้าบอกไปเนี่ยเผื่อพี่เขามีโปรโมชั่นขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะมาหาว่าน้ำหวานได้ส่วนลดได้แบบว่าค่าหูค่าหัวอะไรอีก เออ เพราะฉะนั้นก็ไปถามพี่เขาเองเลยละกัน ไลน์ข้างล่างนะ ไลน์เนี่ย ไอ ดี ไลน์เนี่ยจะ V I T E N U D E หรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด แปด ห้า สี่ ห้า สอง ห้า หรือว่าจะเป็น ไอ จี ราดะ underscore N O underscore A N เอ่อ A C N E S เออ นั่นแหละ ก็ลองไปดูแล้วกันเนาะ อันนี้ก็คือมาแนะนำกันแบบขำๆ ถ้าสมมติว่าครบ สามพัน ไลค์อย่างที่น้ำหวานบอก ก็จะมีผู้โชคดีที่ได้ไปทั้งหมด ห้า เซต อ่าฮะ แล้วก็ได้ส่วนลดด้วย เซตละหนึ่งร้อยบาท เซตนี้หนึ่งร้อยบาท ถ้าน้ำหวานแนะนำคือน้ำหวานอยากจะให้ใช้ก่อนหนึ่งเซตแรก แล้ว แล้วถ้าใครที่ใช้ไปแล้วแล้วคิดว่า เอ่อ ตัวต้านสิวเนี่ยมันจะไม่ได้หมดไวอยู่แล้ว อืม ใช้ได้นานมาก เพราะว่าเราไม่ได้เป็นสิวกันทั้งหน้าหรือเปล่า ใครเป็นสิวทั้งหน้าก็ ก็ ก็ซื้อ ซื้อเยอะนิดนึง มันก็สั่งแยกได้นะ ก็ลองดู ถ้า ถ้าดีก็ลองใช้ดู อืม เพราะว่าสภาพผิวหน้าของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ บางคนใช้ถูก บางคนใช้ เออไม่ ไม่ ไม่ถูกอะไรเงี้ย แต่ว่าลองไปก็ไม่เสียหายอยู่แล้ว ถ้าหน้าเราดี หนังหน้าเราดีขึ้นมา มันก็เป็นผลดีกับตัวเรา <laughs> เออ ก็ลองดูแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวฝากกดไลค์ให้น้ำหวานด้วยนะ แล้วก็อยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามได้เลยข้างล่าง ไอ จี ไม่ต้องมาถามน้ำหวานนะ เพราะว่ารู้แค่นี้แล้วล่ะ ส่วนราคาเดี๋ยวไปคุยกับพี่เขา โอเคไหม เออ แล้วถ้าจะมาขอบจงขอบใจอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อยว่ากันอีกที แต่ว่าถ้าจะให้น้ำหวานสั่งให้อะไรอย่างเงี้ย สั่งที่พี่เขาไปเลยดีกว่า สบายสบายที่เธอ ก็บอกว่าเพื่อนน้ำหวานก็ได้ส่วนลดหนึ่งร้อยบาท อืม ถ้าไม่ใช่เพื่อนน้ำหวานก็ลองลองต่อเขาไปดู อืม โอเค ก็เดี๋ยวจะไปทำงานต่อแล้ว ก็มาเมาท์มอยแค่นี้แหละค่ะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีตัวไหนที่มัน work work อีก เดี๋ยวมารีวิว ให้อีกละกันนะคะ แค่นี้ไปละ บ๊ายบาย